ซอยนี้
อืม แล้วเรามาตรงนี้
อ๋อเคยมา
ถึงแล้ว edna
ให้เขาเอาลงก่อน
เอาของลงก่อน
เอาขนม น่าใส่
ไปหน้าลงมาให้พี่พาเช็คอิน เราจะใช้บริการวอเร่นะคะ กัน ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะต้องจองอะค่ะล่วงหน้า อันนี้สะดวกจองเลยไหมคะหรือ
จองเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะเอาเป็นประมาณกี่โมงดีคะมันจะรอบละประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ
อ่า มื้อเช้ากี่โมง
แปด
8 โมงแล้วกันค่ะ
เพราะว่ามันถึง10:30เองนี่
ค่ะ8 โมง
เดี๋ยวสักครู่นึงนะคะ
ค่ะ
มันจะเป็นรอบพรุ่งนี้วัน สวัสดีค่ะ หนึ่งส่วนตัว deposit 2,000 บาทสะดวกไป
เห็นบอกที่จอดรถจะเป็นแบบแนววงกตนิดนึง
วงแน่นอน
ใช่หนูเลยแนะนำว่าให้ใช้เป็นบริการวาเล่ดีกว่าจะได้ไม่ต้องเดินไป
<laughs> อ่าค่ะ ขวดแอลกอฮอล์น่ารักมาก
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นใบมัดจำเงินสดนะคะเดี๋ยวถ้าส่วนต่างยังไงเดี๋ยวคืนตอนเช็คเอาท์นะคะเอ็ดนะคะส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
Wi-Fi ต่อชื่อ Hilton Honor แล้วก็ password จะเป็นนามสกุลของคุณผู้หญิงแล้วก็เป็นเบอร์ห้องได้เลยนะคะ
อ่าค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
เราได้ห้อง3102นะคะ
น่าถ่ายรูปกับกระจกจ้า
นี่ห้องของเราถึงแล้วไปดูห้องกัน อ้ายน่ารักจังเลย น้องช้างสีชมพู น่าดีใจมาก
อ้าว
อู้ได้น้องช้างกี่ตัว
ได้สองตัวเลยเหรอคะ
คือ edna ทำอะไรนะคะ พาน้องช้างมาทำอะไรลูก
พาน้องช้างมา ดูอ่าง
มาดูอ่าง มาดูอ่าง edna อยากเล่นน้ำกับน้องช้างใช่ไหมเนี่ย
น้องช้างจ้า เสือคนนี้ซุปกินมิงกินดูน้องช้างจ้า
แล้วตัวนี้ชื่ออะไรลูก ตัวสีนี้
เอวชื่อมันทองเป็นทองคำ
ชื่อน้องทองคำตัวสีชมพูชื่ออะไรคะ
ชื่อสีชมพูเบงสวยค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อสีชมพูเบงสวยค่ะ
ednaชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
bye bye คุณยายเร็วเดี๋ยวป้าส่งคลิปให้คุณยาย
บ๊ายบายค่ะคุณยาย น้องช้างระวังนะน้องช้าง
ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความยากมันก็ต่างกันในเรื่องที่แบบเรามองเห็นค่อนข้างน้อยจากสายตาของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในเรื่องของราคาหรือสต็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราค่อนข้างทำได้ดี ค่ะ ที่มันเป็นแพลตฟอร์มของอีคอมเมิร์ซอะค่ะอยากดูแบรนด์ของ
เข้าไปดู edna กัน
ออฟไลน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยาก
อร่อยไหมคะ หนูทำอะไรลูก
ดูว่าคุณแม่ทำกินข้าวแล้วก็กินขนมไปดูไป
อันนี้ชื่ออะไรบ้างเนี่ย
ดูดิสวัสดีแฮปปี้
มันจะชื่อเหมือนเดิมไหมเวลาป้าถามอ่ะ มันจะไม่มี in room แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป กินกันที่เราเลยวันนี้เปิดเป็นวันที่ 2
edna อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เราอยู่ชั้น31เราจะต้องลงไปที่ชั้น29
อย่ากดอย่ากด
เดี๋ยวเราจะไป afternoon tea กันที่เรานะคะวันนี้เปิดให้ทานที่เราวันแรก เดี๋ยวเราลงไปชั้น29กันค่ะ เราก็จะกดไปที่
เอา มันไม่ให้ใช้ มันต้องใช้มือ
ชั้น29แล้ว นี่นะคะ วันนี้เปิดให้ทานที่นี่วันแรก ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ห้อง3102ค่ะ
มีโต๊ะหรือยังคะ
ยังเลยค่ะขอโทษค่ะ
ไปโต๊ะนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
มีชากาแฟน้ำผลไม้
คารา เอาเป็นกาแฟแล้วกันค่ะ
เป็นกาแฟอะไรดีคะกาแฟดำคาปูชิโน่ลาเต้แบล็ค
นี่คือสโคนที่แท้จริง
อาหาร ที่ดื่ม
อ๋อค่ะ มาเดินเล่นกันก่อน
ขวามือจะเป็นจากุซซี่นะ
โอ้มีจากุซซี่ด้วย
ซ้ายมือจะเป็นสระใหญ่นะครับ
ค่ะลงได้รอบละกี่คนนะคะหรือว่า
10 คนครับผม
อ๋อ ฝั่งนี้มีจากุซซี่เดี๋ยวไปดูกัน มั้งคะ
อันนี้จะเป็นข้าวโพดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ไก่ cordon bleu นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นผัดไทยไก่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปีกบนไก่บาร์บีคิวนะครับ เต้าหู้เปรี้ยวหวานนะครับ แล้วก็ เป็นปลานึ่งนะครับพริกไทยดำของสไตล์จีนนะครับ แล้วก็ข้าวผัด
อืม
ไก่นะครับ
จานพิเศษของ edna ดีไหมลูกดีไหม เดี๋ยวเอาโจ๊กให้เด็กก่อน
จะมารีวิวอะไรคะครัวซองไหม
คุณซองไหมลูก หันดังนี้
รีวิว
อ้าวลุย ไหนมองไม่เห็นปาก
งำ
เป็นไงบ้างรสชาติ เดี๋ยว
<laughs> อร่อย
เคี่ยวหมดเลย
โลข้างในคือดี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเอ็น่ารอ
เฮ้ย ใช้บริการตรงนี้นะคะ